พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศี พฤษภนะคะ ในเดือนพฤษภาคม67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องการงานนะคะ การงานเดือนนี้นะคะ จะมีความวุ่นวายไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะอันนี้ที่ทำงาน มีเรื่องของการที่ไม่พอใจกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ อารมณ์กับเพื่อนร่วมงานดีๆนะคะ เดือนนี้อาจจะทำให้ทีมเวิร์กไม่ดีในที่ทำงานเลยทำให้งานเนี่ยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้นะคะเขาเรียกว่ามีรายจ่ายระยะยาวอะค่ะที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะทำให้เรา ติดขัดนะคะ เรื่องการส่งใช้ในเดือนนี้อาจจะมีการติดขัดนะคะ เดือนนี้อาจจะส่งใช้ไม่ไหวหมุนเงินไม่ทันนะคะ เดือนนี้ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็ ดีนะคะ ดูแล้วความรักได้มีโอกาสที่ดีหยิบยื่นเข้ามาเหมือนกันนะคะ อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเลือกสิ่งนั้นหรือไม่นะคะ แล้วก็ ท่านที่โสดนะคะ แล้วก็เจอคนใหม่เนี่ยท่านก็พิจารณาดีๆนะคะ คนนี้อาจจะยังเขาเรียกว่า ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่อารมณ์ของ ความเป็นเด็กนะคะ หรือว่าวุฒิภาวะที่เรายังไม่เพียงพอเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านดูกันไปนานๆก่อนนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะอาจารย์อยากจะให้ระวังเรื่องของ อาหารนะคะ ที่ทานไม่ตรงเวลามันมีโอกาสทำให้ท่านเกิดเรื่องของการปวดท้องนะคะ มีเรื่องของโรคกระเพาะนะคะ เรื่องกรดไหลย้อน มีเรื่องของเรื่องปวดท้องลำไส้นะคะ ได้เหมือนกัน แล้วก็ เดือนนี้จะมีเรื่องของการที่ต้องพักนอนพักอะค่ะ นอนพักผ่อนไม่ค่อยดีเลยเดือนนี้สุขภาพนะคะหลายประการเลยนะคะ เรื่องของ โครงสร้างร่างกายนะคะ กระดูกเส้นประสาททั้งหลายนะคะเราต้องมีการนอนพักหรือแอดมิดนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ การแก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะ เดือนนี้นะคะอยากจะให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ท่านมีขนมนะคะ หรือว่ามีอาหารอะไรก็ตามนะคะ ท่านอาจจะบริจาค ท่านอาจจะเขาเรียกว่าให้ สัตว์นะคะ อย่างเช่นเป็นอาจจะเป็นหมูหมากาไก่ หรือว่าเป็นแมวเป็นหมาอะไรก็ตามนะคะ ที่เขาผ่านไปผ่านมา แล้วก็เราก็ อาจจะให้ทานเขาได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็เดือนนี้จะทำให้ เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง